ช็อคโกแลตฮิลล์ตั้งอยู่บนเกาะโบฮอล ประเทศฟิลิปปินส์ เป็นเนินเขาลูกย่อมๆทรงกรวยคว่ำที่มีลักษณะค่อนข้างจะสมมาตร เรียงกันเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 50 ตารางกิโลเมตร โดยลูกที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง 120 เมตร ความน่าอัศจรรย์อันเกิดจากฝีมือของธรรมชาติที่สวยงามเหล่านี้ คือหนึ่งในจุดท่องเที่ยวสำคัญของเกาะโบฮอลค่ะ ช็อคโกแลตฮิลล์หรือเนินเขาช็อกโกแลต มีชื่อมาจากลักษณะของเนินเขา ที่มีลักษณะคล้ายก้อนช็อกโกแลตกลมเล็กหลายๆอันมาอยู่รวมในที่เดียวกัน โดยอยู่ห่างจากตักบิลาลัน เมืองหลวงของเกาะโบฮอลประมาณ 56 กิโลเมตรค่ะ ตามความเชื่อทางทฤษฎีสันนิษฐานว่า บริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นท้องทะเล และแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์มาก่อน ต่อมาเมื่อน้ำทะเลเหือดแห้ง จึงเกิดการทับถมของหินปูน จนกระทั่งกลายเป็นเนินเขาเหล่านี้ ในส่วนของตำนานนั้น ก็เชื่อว่ามียักษ์สองตน ที่มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอ เวลาโมโหหรือโกรธ ก็จะพากันเขวี้ยงปาก้อนดินใส่กัน ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันจนเบื่อ สุดท้ายจึงหันหน้าเข้าหากัน และปรับความเข้าใจจนกลายเป็นมิตรสหายกันในที่สุด หลังจากนั้นเจ้ายักษ์ทั้งสองตนนี้ ก็ไม่ยอมทำความสะอาดพื้นที่ที่ตัวเองเคยปาดินใส่กัน ก้อนดินเหล่านั้นจึงกลายเป็นกองดินมหาศาลให้ได้ชมกันในวันนี้นั่นเองค่ะ และยังมีอีกหนึ่งตำนานโศกนาฏกรรมโรแมนซ์ที่เชื่อกันว่ามียักษ์ตนหนึ่งหลงรักหญิงสาวนางหนึ่ง และเมื่อหญิงสาวได้ถึงแก่กรรม ยักษ์ตนนั้นก็เสียใจร้องไห้ฟูมฟาย จนกระทั่งน้ำตาได้หยดลงมาเป็นเนินเหล่านี้ แม้ว่าจะมีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับช็อกโกแลตฮิลอยู่หลายเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วทฤษฎีทางธรณีวิทยา ก็ดูเหมือนจะใกล้เคียงกับการให้คำตอบมากที่สุด แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ดีค่ะว่า เนินเขาเหล่านี้ทับถมกันอย่างไร ถึงเป็นรูปกรวยคว่ำที่สมมาตรใกล้เคียงกันได้ขนาดนี้ ซึ่งนักวิชาการเองก็ยังให้คำตอบที่แน่ชัดไม่ได้เช่นกันค่ะ โครงสร้างของเนินเขาช็อกโกแลตฮิลลูกย่อมๆเหล่านี้ เป็นหินปูนที่ถูกปกคลุมด้วยต้นหญ้าค่ะ มีลักษณะรูปทรงกรวยคว่ำ ขนาดค่อนข้างจะสมมาตร เรียงกันเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 50 ตารางกิโลเมตรบนเกาะโบฮอล โดยคาดว่ามีจำนวนมากถึง 1,260 ถึง 1,776 ลูก ความสูงโดยเฉลี่ยของเนินเหล่านี้อยู่ที่ 30-50 เมตร ส่วนลูกที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง 120 เมตรเลยทีเดียวค่ะ บริเวณทั่วไปของช็อคโกแลตฮิลจะไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ ส่วนบริเวณจุดชมวิวจะมีค่าธรรมเนียมในการเข้าชมอยู่ที่ 100 เปโซค่ะ โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งด้านล่างก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ด้วยค่ะ บริเวณจุดชมวิวถือเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ เพราะเป็นจุดที่สามารถชื่นชมกับทัศนียภาพได้แบบ 360 องศา รอบๆบริเวณนี้จะมีจุดถ่ายภาพสวยๆ กับป้ายชื่อช็อคโกแลตฮิล และรั้วกั้นแสดงขอบเขต เพื่อป้องกันอันตรายในการพลัดหล่นให้อีกด้วยค่ะ ช็อคโกแลตฮิลสามารถไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปี โดยในแต่ละฤดูกาลก็จะสวยงามแตกต่างกันออกไป หากมาในช่วงฤดูร้อน จะได้เห็นเป็นภูเขาสีน้ำตาลคล้ายช็อกโกแลตสมชื่อ แต่ถ้ามาในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่หลังพฤษภาคมเป็นต้นไป นักท่องเที่ยวจะได้เห็นภูเขาเป็นสีเขียวขจีค่ะ หากมีโอกาสสักครั้ง อย่าลืมไปสัมผัสกับธรรมชาติอันสวยงามและน่ามหัศจรรย์ แห่งเกาะโบฮอล ประเทศฟิลิปปินส์กันนะคะ
ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ